ก็ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าจะพยายามจะทำก่อนเข้าอบรมโครงการนี้โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยแล้วก็กลายเป็นกลุ่มปกติได้กี่คนนะคะ เราก็จะมีการประเมินจากการอบรมนี้ เราจะมีใบ
สาธารณสุขที่ท้าทายของโลก โดยมีสาเหตุจากการมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมาะสม องค์การอนามัยโลกได้ระบุว่าในปี 2548 มีผู้เสียชีวิตจากโรคที่เกี่ยวกับการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมถึง 35 ล้านคน มีจำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวน 3,195 คน สูงจำนวน 7,326 คน อัตราความชุก 5 ให้กับชุมชนในทุกพื้นที่ การมีส่วนร่วมในการสร้างสุขภาพของตนเอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สอด จึงได้จัดอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในประชากรประมาณ 2557 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ 1. หวานและโรคความดันโลหิตสูง โรงพยาบาลโพงได้กล่าวเปิดการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในประชากรกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มป่วย โรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ประจำปีงบประมาณ 2557 ของอำเภอแม่สอดขอเรียนเชิญค่ะ
คงนะครับ ซึ่ง อาวุโสรองจากท่านอาวุโสนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดวันนี้นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ ยังอยู่ในช่วงที่ไม่ปกตินะครับ ทำงานนะครับ อาจจะมีความไม่สะดวกสบายไปบ้างนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้พักนะฮะช่วงนี้นะครับคาดว่าคงจะไม่นานสักพักหนึ่งนะครับ หน่วยก็อาจจะมีการลาดตระเวนบ้างอะไรบ้างนะครับกลางคืน นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำหรับโครงการ ที่แล้วโรงพยาบาลแม่สอดมาตรวจสุขภาพก็ไม่พบอะไรเลยนะฮะ จาก สาเหตุของการป่วยโรคพวกนี้นะครับ เกิดจากพฤติกรรมแล้วก็ทานขนมบ้างก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เกิดภาวะนะครับทางป่วยแล้วก็ทางสาธารณสุขเนี่ยสูญเสียงบประมาณนะครับ ในการที่จะนะครับ ของคนไทยเราก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค นะครับ เดี๋ยวนี้3 ทุ่มเนี่ยแล้วไม่ทานเลยหลัง6 โมงเย็นนะแล้วออกกำลังกายด้วยนะแต่มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะคุ้นชินนะครับคุ้นชินแล้วเราก็จะไม่หิว ถ้าหิว
คุณท่านปลัดอำเภอ ขอบพระคุณ
เช็คนิดนึงเนาะนะเช็คนิดนึงอย่างที่ทราบ โกโก้ ยกเลยค่ะอ้าวเจ้าหน้าที่เช็คให้นิดนึงว่าโกโก้กี่คน จดให้หน่อยนะคะโกโก้ยกเลยค่ะที่อยู่แองจี้นับแล้วก็จดให้หน่อยว่าโกโก้ อ่ะ แม่กษา